สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับนี่กลับมาพบกันกับครูบอสนะครับ ในวิชาสุขศึกษานะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาเรียนกันในเรื่องธรรมชาติของการเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวัน และการเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวันกันนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยครับ การเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวันนะครับ คือ ท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกายที่ใช้ทำงาน หรือทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวัน ซึ่งมีหลายลักษณะ เช่น นั่ง ยืน ก้ม วิ่ง เคลื่อนไหวข้อมือ ข้อเท้า แขน ขา กระโดด เป็นต้นนะครับ วันนี้ครูมีภาพตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวันมาให้นักเรียนดูนะครับ นักเรียนลองดูประกอบไปนะครับ ภาพแรก การเขย่งเท้า การกระโดดขาเดียว การกระโดดอยู่กับที่ การวิ่ง การก้มตัว การยืน การเดิน และการนั่งกระโดดนะครับ การนั่งกระโดดก็คือการย่อตัวนะครับ แล้วก็กระโดดขึ้นอยู่กับที่นะครับ ต่อไปการเคลื่อนไหวร่างกายง่ายๆตามธรรมชาตินะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายในการทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวัน แบ่งได้เป็น 3 ประเภทดังนี้ครับ 1. การเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ การเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ เป็นการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกาย โดยไม่มีการเคลื่อนที่ ตัวอย่างการเคลื่อนที่ร่างกายขณะอยู่กับที่มีดังนี้ครับ การเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่นะครับ ก็จะมีการเคลื่อนไหวข้อเท้า การเขย่งเท้า การเอียงคอซ้ายขวา การก้มตัว การยืนเหวี่ยงแขน และ การยืนบิดตัวนะครับ ต่อไปประเภทที่2นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่ การเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่ เป็นการเคลื่อนที่ของร่างกายจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง ซึ่งการเคลื่อนไหวในลักษณะนี้ จะใช้เท้าเป็นส่วนมาก การเคลื่อนไหวที่ถูกวิธีจะช่วยให้เราเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วและทรงตัวได้ดี 1. การเดิน การเดินเป็นการเคลื่อนไหวโดยการก้าวเท้าสลับกัน ขณะเดินเท้าข้างหนึ่งจะอยู่บนพื้น ส่วนเท้าอีกข้างหนึ่ง ก้าวลงพื้นลำตัวตรง รูปที่ 2 การวิ่ง การวิ่งเป็นการเคลื่อนไหวโดยการก้าวเท้าสลับกัน ขณะวิ่งเท้าทั้งสองพ้นพื้น และควรใช้ปลายเท้าเมื่อเหยียบลงสู่พื้น รูปที่ 3 การกระโดดไปข้างหน้า การกระโดดเป็นการใช้เท้าถีบพื้นให้ตัวลอยสูงขึ้นจากพื้น แล้วลงด้วยเท้าทั้งสองข้างพร้อมกัน หรือลงด้วยเท้าทีละข้างก็ได้ ภาพที่ 4 การกลิ้งตัว การกลิ้งตัว เป็นการนอนพลิกหมุนตัวไปข้างใดข้างหนึ่ง โดยให้ส่วนของข้างลำตัวแนบกับพื้น แล้วพลิกหมุนตัวต่อเนื่องกันไปครับ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่นะครับ นักเรียน ประเภทที่ 3 นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบ เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ หรือขณะเคลื่อนที่ที่มีการใช้อุปกรณ์ประกอบการเคลื่อนไหวนั้นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบกันนะครับ อย่างแรกนะครับคือการจับ เป็นการใช้มือแตะต้องสิ่งของสิ่งใดสิ่งหนึ่งไว้ตลอด จะกำหรือยึดถือเอาไว้นะครับ ภาพตัวอย่างแรกนะครับ เป็นการจับลูกบอล โดยที่ลูกบอลอยู่กับที่ไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนนะครับ ภาพที่ 2 เป็นการเข้าไปจับลูกบอลที่กลิ้ง หรือเคลื่อนที่เข้ามาหาเรานะครับ ให้นักเรียนลองนึกภาพว่านักเรียนอยู่ในทีมฟุตบอลและนักเรียนอยู่ในตำแหน่งของผู้รักษาประตูนะครับ แล้วมีลูกบอลกลิ้งเข้ามาหาเราแล้วเราก็ไปจับลูกบอลให้หยุดอยู่กับที่นะครับ ต่อไปนะครับ การเตะ การเตะเป็นการเหวี่ยงไปด้วยเท้าเพื่อให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปไกลตัวนะครับ ภาพตัวอย่างนะครับ ก็คือการเตะลูกฟุตบอลนะครับ เคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งหรือตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ต่อไปคือการโยนนะครับ การโยนก็คือการใช้มือนะครับ ส่งสิ่งของในมือออกไปให้ไกลตัวนะครับ หรือออกไปในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ต่อไปการเดาะนะครับนักเรียน การเดาะเป็นการโยนสิ่งของขึ้น แล้วใช้อวัยวะหรืออุปกรณ์ทำให้สิ่งของนั้นกระดอนขึ้นลงนะครับ ในภาพตัวอย่างนะครับก็จะเป็นการเดาะลูกปิงปองนะครับ โดยการใช้มือนะครับ จับไม้ปิงปองนะครับ เดาะลูกปิงปองให้เคลื่อนไหวในลักษณะขึ้นลงนะครับ รูปที่2นะครับเป็นการเดาะลูกบอลนะครับ เราจะใช้เท้านะครับในการเดาะลูกบอลให้มีการเคลื่อนไหวขึ้นลงนะครับ และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายโดยการใช้อุปกรณ์ประกอบนะครับ การฝึกการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่กับที่ เคลื่อนที่ และการเคลื่อนไหวร่างกายโดยการใช้อุปกรณ์ประกอบ จะช่วยให้นักเรียนนะครับทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้มีบุคลิกภาพที่ดีด้วยนะครับนักเรียน คราวนี้นะครับเรามาดูกันที่ใบงานนะครับก่อนอื่นนะครับนักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ของนักเรียนนะครับ ด้าน ในด้านล่างของกระดาษนะครับ ด้านล่างของกระดาษนะครับ เขียนตัวบรรจงนะครับ ก็คราวนี้เรามาดูในคำชี้แจงนะครับเขาบอกว่าให้นักเรียนแยกประเภทของ ลักษณะของการเคลื่อนไหวนะครับ ก็จะมีอยู่2แบบนะครับ นั่นก็คือการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่และ การ เคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่นะครับ เราก็จะมาดูในช่องนะครับ เห็นช่องแรก การเดิน การเดินเป็นการเคลื่อนไหวอยู่กับที่หรือเคลื่อนที่ครับ การเดินเป็นการเคลื่อนไหว เป็นการเคลื่อนที่ใช่ไหมครับ นักเรียนก็เอาการเดินนะครับมาเขียนลง ในช่องนี้นะครับ ช่องที่2ต่อไป การนั่งลง นั่งลงนะครับ อันนี้เป็นการเคลื่อนที่หรือเป็นการ อยู่กับที่ครับ เป็นการเคลื่อนไหวแบบไหน การนั่งลงเป็นการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะครับนักเรียนก็เอามาใส่ในช่องนี้ แบบนี้นะครับ นักเรียนก็ดูให้ครบทุกช่องนะครับ ครูบอยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่นะครับนักเรียน